ทักทายทุกท่านครับ วันนี้ ผม ซื้อกรอง ของที่กรองน้ำ Turbora นะครับ จะมาเปลี่ยน มาดูครับ ว่าจะเปลี่ยนแล้ว ยากง่ายยังไงครับ ก็มี ทั้งหมดสามชุดนะครับ ก็จะเป็นกรองของ กรอง Carbon ตัวหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นกรอง Resin อีกอันหนึ่งก็เป็น Polypropylene ครับ เมื่อเรา จะเริ่มทำนะครับ ก็ก่อนอื่นเราต้องดึงปลั๊กตัวเครื่องกรองน้ำออกก่อน จากนั้นก็ปิดวาล์วน้ำที่เป็นน้ำเข้าเครื่องกรองนะครับ จากนั้นก็ ระบายน้ำออก หรือว่าท่านจะใช้น้ำในกรองให้หมดก่อนก็แล้วแต่สะดวก เตรียมประแจที่จะขันตัวแท่นกรองออกนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องซื้อมาใหม่ครับ ที่โฮมโปรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับผม งัดไอตัวกลางออกได้นะครับ ถ้ากรองของเราเป็นตัวใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วจะมีมาให้ตอนท่านซื้อเครื่องกรองน้ำ ถอดมาแล้วครับของ Polypropylene ครับ สีสันสีส้มโอรสทำงานเต็มที่เลยครับ ข้างในสกปรกมาก มีตะกอน ตัว ของกรองก็ทำหน้าที่อย่างดีเลยครับ สี อมส้มทั่วทั้งแท่งทั่วทั้ง ตัวกรองเลยครับ ข้างกล่องก็จะมี สเปคนะครับ แล้วก็บอกวิธีใช้งานรวมถึง ระยะเวลาที่ควรเปลี่ยน ของแต่ละกรองไว้ที่ข้างตัวด้วยครับ ครับ ถอดตัวต่อมาครับ เป็น Resin ครับตัวนี้ เวลาเอาออกก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ เวลาเอาเข้าก็ขันไปตามเข็มนาฬิกานะครับ เป็นการหมุนเข้า กรอง Resin ครับ สีก็ เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดกันครับ ด้านข้างของกอง Resin ครับ ถอดมาสองตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไอ้ Polypropylene นะครับ กล่องตัวใหม่ โอ้ขาวจั๊วเลยครับ ต่างกันมากเลย คนละสีกันเลยครับ ตัวเก่าทำหน้าที่ได้ดีมาก แกะพลาสติกออกครับ แล้วก็ ให้ตรงกลางลงล็อกด้านล่างนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดตัวถ้วยของกรองแล้วครับ ประมาณนี้ครับ ใส่คืนครับ เริ่มต้นพยายามใช้มือขันก่อนนะครับ จะได้ไม่ปีนเกลียวครับ เราได้ค่อยใช้ประแจไล่กวดขันให้แน่นอีกทีหนึ่ง ตัว Resin ครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาด ตัวถัง กรอง ทั้งข้างนอกข้างในครับ แล้วเดี๋ยวเอาไส้กรองของไส้กรอง Resin ตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนครับ มาถอดตัวสุดท้ายครับ เหมือนเดิมครับ ทวนเข็มนาฬิกาครับ เก่งข้อมือดีๆนะครับ ผมอาจจะดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เนื่องจาก มือถือกล้องอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ ตัวกรอง Carbon ครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกัน สีเหมือนจะ ดำ นะครับ ไม่รู้ดำเพราะเหล็กหรือว่าอะไรครับ หรือว่าเป็นท็อกกองเป็นสีกันอยู่แล้ว ในส่วนนี้จะ ดูใสกว่าเพื่อนนะครับ ดูจะไม่มีคราบเท่ากับสองตัว ที่เราเปลี่ยนก่อนหน้านี้ แกะกรองตัวใหม่มาเปรียบเทียบดูครับ โอ้ ขาวกว่ากันเยอะเลย แสดงว่ากรองทำหน้าที่ จนเปลี่ยนเป็นสีดำเลยครับ ตัวนี้คราบในถังกรองล้างง่ายครับ ทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวเราเอากรองตัวใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวประกอบกลับคืนครับ แรงดันน้ำเป็นศูนย์นะครับ เนื่องจากไม่มีน้ำไม่มีแรงดันนะครับ นี่ผมถ่ายไว้ตอน ที่ถอด กรองออกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าจอก็จะไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ เพราะเราถอดปลั๊กไว้ครับ เดี๋ยวพอเราใส่กรองครบแล้ว เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้ตัวเครื่องกรองครับ แล้วเราจะออนไฟเพื่อ ให้เครื่องกรองน้ำทำงานครับ เปิดวาล์วน้ำ น้ำเติมกลับเข้าไปในตัว กรองทั้งสามตัวแล้วนะครับ ใช้เวลาสักพักใหญ่ครับ มีถังพักน้ำอยู่ด้วยนะครับ ผมเอาไว้ด้านล่าง ขนาดใหญ่ครับ นานเลยกว่าจะเต็ม ปั๊มก็พยายามสร้างแรงดันนะครับ เพื่อจะ อัดน้ำให้เต็มในตัวชุดกรองครับ แล้วก็เพื่อจะให้พร้อมใช้งาน แต่ status นี้กำลังโชว์ว่ากำลัง refill น้ำอยู่นะครับ กำลังเติมน้ำเข้ามาในระบบ พอ เต็มระบบครับเครื่องก็จะตัดครับ จะโชว์เป็นเลขแปดอย่างเงี้ยครับ พร้อม จ่ายน้ำ ให้เราดื่มครับ แรงดันของ pressure ก็อยู่ประมาณนี้ครับเกิน ศูนย์จุดสอง ขึ้นมานิดนึง นะครับ ลองทำกันดูครับ เปลี่ยนเองก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับอย่างที่ผมทำดูครับเพิ่งหัดทำครั้งแรกเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Please click like and, and subscribe.